โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ไอเดียเจ๋งจัดกิจกรรมให้เจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลและผู้ป่วยสวดมนต์ทุกเช้าเพื่อให้มีสมาธิมีสติรวมทั้งแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายกิจกรรมดังกล่าวจะเริ่มในเวลา 8:30 น.ของทุกวันจันทร์ถึงศุกร์โดยเมื่อถึงเวลาเจ้าหน้าที่จะเปิดวีดิทัศน์และเสียงตามสายซึ่งกิจกรรมทุกอย่างจะหยุดลงทั้งสิ้นยกเว้นการให้การรักษาพยาบาลผู้ป่วยหนักและฉุกเฉินที่จะต้องดูแลอย่างต่อเนื่องเริ่มด้วยการสวดมนต์แผ่เมตตาและนั่งสมาธิใช้เวลาสั้นๆเพียงประมาณ5นาทีเท่านั้นเสร็จแล้วก็ปฏิบัติงานตามปกตินายแพทย์วีรศักดิ์ครองลาภเจริญผู้อำนวยการโรงพยาบาลเพชรบูรณ์กล่าวว่าโรงพยาบาลเพชรบูรณ์เป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่มีผู้มาใช้บริการวันละไม่ต่ำกว่า 1,500 คนทำให้บางรายที่อยู่ไกลต้องเดินทางมาแต่เช้าเพื่อเราตรวจรักษาและในห้วงระยะเวลา 8 นาฬิกาถึง 8:30 น.ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนต่างใจจดใจจ่อในการรอพบแพทย์ทำให้อาจเกิดความตึงเครียดและความกังวลต่างๆนานาดังนั้นตนจึงได้นำเอาวิธีการสวดมนต์นั่งสมาธิมาให้ทุกคนปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลเจ้าที่ผู้ป่วยผู้ที่มารอการรักษารวมกระทั่งถึงผู้ที่อยู่ภายในโรงพยาบาลในขณะนั้นโดยกิจกรรมทุกอย่างจะต้องหยุดเพื่อร่วมกันสวดมนต์ซึ่งเป็นบทสวดมนต์พื้นฐานที่ทุกคนสามารถสวดได้อยู่แล้วจากนั้นก็ทำสมาธิแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายซึ่งจากการที่ได้ทำกิจกรรมดังกล่าวมาปรากฏว่าได้ผลดีทุกคนมีสติยั้งคิดใจเย็นคลายกังวลหลายคนได้พิจารณาเห็นว่ายังมีบุคคลอื่นที่มีอาการป่วยและลำบากมากกว่าตัวเองทำให้บรรยากาศการตรวจรักษาหลังการสวดมนต์เป็นไปด้วยความเรียบร้อยจากก่อนที่จะมีกิจกรรมนี้ได้มีเรื่องร้องเรียนเข้ามาอย่างมากมายโดยเฉพาะความเข้าใจผิดในการให้การรักษาก่อนและหลังไม่ได้พิจารณาว่าบางทีแพทย์พยาบาลต้องให้การรักษาผู้ป่วยที่มีอาการหนักหรือช่วยเหลือตนเองไม่ได้ก่อนแต่เมื่อได้หยุดเพื่อสวดมนต์ทำสมาธิก็จะทำให้ได้สติยั้งคิดในส่วนของเจ้าที่ก็จะได้มีสมาธิมีสติในการที่จะให้การดูแลรักษาพยาบาลผู้ป่วยหรือผู้มารับบริการต่อไป
เหตุผลความจำเป็นของการที่ โรงพยาบาลเพชรบูรณ์เราเนี่ยมีโครงการ สวดมนต์ในตอนเช้าซึ่งเป็นช่วงเวลา สั้นๆเพียง 5-7 นาทีนั้นเนี่ยเกิดขึ้นมาจากการที่ โรงพยาบาลเราเป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายกระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายในเรื่องของโรงพยาบาลคุณธรรม นะครับแล้วก็ จะต้องพัฒนาคุณภาพควบคู่กันไปด้วยหรือเป็นที่มาของนโยบายโรงพยาบาล คุณธรรมคู่คุณภาพหรือโรงพยาบาลคุณภาพคู่คุณธรรมก็ สุดแล้วแต่นะครับส่วนหนึ่งในเรื่องของการให้บริการโดยเฉพาะในช่วงเช้าของทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่มีความ หนาแน่นแล้วก็แออัดของประชาชน ที่มารับบริการที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์นะครับซึ่งเป็นปกติอย่างนี้ทุกวันผมได้ มาอยู่ที่นี่เกือบ2 ปีแล้วเนี่ยก็พบว่า องค์กรเนี่ยมีความเครียดมาก มีความเครียดทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการนะครับ จากวัตถุประสงค์ที่เราคิดว่าจะต้องให้ผู้ให้บริการเนี่ยมีความสุขด้วย แล้วก็งานทุกอย่างได้ผลด้วย เป็นที่ชื่นชอบ เป็นที่พอใจของประชาชนผู้มารับบริการ ประชาชนที่มารับบริการในวันหนึ่งหนึ่งนั้นเนี่ยตกประมาณ 1,600 คนถึง 1,800 คนนะครับ แล้วแต่ว่าจะเป็น ในช่วงไหน ก็พบว่าประชาชนที่มาจากทุกหนแห่งในจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นเนี่ยมีลักษณะของจังหวัดที่ยาวไกล บางท่านก็มาจากที่ไกลๆนะครับ ก็เป็นที่นิยมที่มารับบริการที่โรงพยาบาล เพชรบูรณ์ อย่างน้อยนะครับท่านทั้งหลายและประชาชนทั้งหลายที่มารับบริการนั้นเนี่ย พกเอาความเจ็บป่วย นะครับ ต้องการมารับความช่วยเหลือจากโรงพยาบาล ทุกคนกันทุกคนนะครับ แต่เนื่องด้วยในแต่ละวันนั้นเนี่ยมีปริมาณคนไข้ค่อนข้างมาก จำนวนหมอเราก็มีไม่เพียงพอ พยาบาลก็มีไม่เพียงพอ เจ้าหน้าที่ทุกระดับมีไม่เพียงพอ แต่เราก็มีความสุขในการทำงาน ก็เลยอาศัยช่วงจังหวะ ช่วงเช้านะครับ ในช่วงที่ยังรอ หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่าง เช่น รอผลตรวจ แลบบ้าง ตรวจเลือดบ้างนะครับ ก็เลย คิด วิธีการที่จะทำให้ประชาชนและรวมทั้งผู้ให้บริการ ได้มีความพร้อมนะครับในการที่ จะมารับการตรวจ ช่วงจังหวะ 5-7 นาทีนะครับเป็นประจำวันทุกวันตั้งแต่ 8.30 น นะครับเป็นต้นไป ก็จะมีบทสวดมนต์ซึ่งเป็น บทสวดมนต์โดยพื้นฐานที่ประชาชนทุกคนเนี่ยรู้จักอยู่แล้ว รวมถึงมีคำแปลซึ่งมีความหมาย ที่ดีมากนะครับ เพื่อให้ประชาชนและผู้ให้บริการเนี่ยเกิด สตินะครับ ฝึกสติ แล้วก็มีการ ทำสมาธิในช่วงเวลาสั้นๆ